แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับเอ่อเธอเริ่มต้นจาก เอ่อเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ เข้ามาทำงานในเมืองกรุงนะครับ เธอเป็นสาวโรงงานนะครับ เสร็จแล้วเธอก็ได้เอ่อมาเรียนหนังสือด้วยนะครับ แล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ เธอประสบผลสำเร็จนะครับ คือเธอได้ทำงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ นั่นก็คือเธอเป็นผู้พิพากษานั่นเองนะครับ ขอเชิญพบกับคุณมนทิดาแซ่เฮอครับ
แฟนคลับของอ้ำมานะฮะอ่า อ่าคุณคุณตุ๊กกี้นะเป็นคลับของคุณมาหรือเปล่านะวันนี้อ้าวขอเสียงแฟนคลับของตุ๊กกี้หน่อยนะ แฟนคลับของตุ๊กกี้ก็ไม่น้อยหน้าอ้ำพัชราภานะฮะอ่าทั้งสองคนนี้ก็
ถ้าครอบครัวหนูเนี่ยไม่ให้หนูเรียนต่อเพราะว่าไม่มีเงินส่งเสียหนูจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
หนูก็จะ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ เนื่องจากที่หนูเรียนภาคเสาร์อาทิตย์นะคะ หนูก็จะมีเวลาอีกห้าวันที่จะหางานทำแล้วก็หนูก็จะใช้ทุนตัวนี้ค่ะต่อยอดในการศึกษาค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีมากครับก็คือจบครับก็ขอให้นักศึกษา รอดูผลการสัมภาษณ์ครับขอบคุณครับ
ค่ะมีอะไรจะถามไหมคะ
หนูเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนที่อาศัยในเทศบาลนครราชสีมาแห่งนี้ค่ะ
ฐานะครอบครัวของหนูเป็นยังไงครับฐานะพ่อแม่ทำอะไร
ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะก็มีบริษัทปิโตรเลียมจำกัด ที่อยากจะมาขอทุนเอ่อทุนเรียนนี้ใช่ไหมคะ ก็ คุณพ่อคุณแม่บอกว่า ให้ขอทุนนี้ไว้เพื่อซื้อสมุดและปากกาค่ะ
ดูแล้วครอบครัวหนูรวยนะแล้วหนูมาขอทุนนี้เพื่ออะไร เพื่อจะไปซื้อสมุดปากกา อ๋องั้นครูขอถามทัศนคติของหนูว่า หนูคิดว่าการศึกษาเนี่ยที่หนูศึกษามาเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อหนูยังไงบ้าง ตอบเอาความจริงนะครับ
เรียนนาฏศิลป์ไทยมีข้อมูลแสดงว่าต้องมีต้องมีความรู้เบื้องต้น
พอได้ค่ะ
ไหน รำให้ดูซิ
รำ เอาเพลงอะไรดีคะ
ไม่มีเพลงอีก เอาท่านาฏยศัพท์ง่ายๆเอาจีบจีบ
จีบ ต้องจีบผู้ชายไหมคะ
ไหนลองทำท่าจีบให้อาจารย์ดูซิ
จีบ จีบค่ะ
ไม่ขอเบอร์โทรก่อนเหรอ อ่ะคำถามสุดท้ายบ้านอยู่ที่ไหนนะเมื่อกี้
เออบ้านอยู่
ด่าน
อำเภอด่านขุนทดค่ะ
ด่านขุนทด นึกว่าอยู่ด่านด่านตรวจ นะ แล้วถ้ามาอยู่ที่นี่นะถ้ามาอยู่ที่นี่มาเรียนที่นี่แล้วเนี่ย เราจะมาอาศัยอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรจะเดินทางอย่างไร
อ๋อจะมาอยู่หอพักของมหาวิทยาลัยอะค่ะ
ดูสั่นจริงนะเหมือนตอนแรกเหมือนแสดงอะแต่ดูแล้วเหมือนจริง ของมหาลัยเนาะ
แล้วคิดว่าจะเข้ากับเพื่อนได้ไหมปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า
ก็น่าจะได้นะคะนิสัยก็ดีอยู่
อยู่กับเราสองคนในรายการรอบรู้เรื่องอาหารสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพจะมาให้
เชี่ยวชาญของเราทั้งสามท่านในวันนี้นะคะ มีผลงาน วิจัยด้านการอาหารระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะคะ แล้วก็มีผลงานนะคะวิจัยอาหารยังต่างประเทศด้วยนะคะ ขอเชิญพบกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านนะคะ ท่านแรก แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ปลั่งกลางค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะขอถามคุณหมอเรียกขออนุญาตเรียกคุณหมอแล้วกันนะคะ คุณหมอบุษรานะคะ อยากจะทราบว่าอาหารเช้าค่ะถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดของมื้ออาหารในแต่ละวันนะคะเพราะว่าคนปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วมื้อเช้าจะไม่ค่อยได้รับประทานค่ะขอเชิญคุณหมอตอบ
ค่ะสำหรับอาหารเช้านะคะเป็นมื้อที่สำคัญมากนะคะ
ควรท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านช่วยตอบคำถามนะคะ
นิดๆหน่อยๆก็จะแบบมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวขึ้นเร็วผิดปกตินะคะแต่คำถามนี้ขอเชิญรองศาสตราจารย์ดรบุษราโตกระโทกนะคะเป็นผู้ตอบคำถามค่ะ
นะคะสำหรับ น้องพรทิพย์ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นะคะจากวิดีโอนะคะที่ดูก็คือ ทานทานนิดเดียว
อยากไปทำแนะนำกับผู้เชี่ยวชาญในการเลือกรับประทานอาหารต่าง
อ่ะพอสมควรนะครับ
คือที่น้องอะไรนะคะน้องน้ำนะคะที่ทานอะไรก็ไม่อ้วนอาจจะเป็นจากที่ว่าระบบเผาผลาญของน้องเขาอ่ะ ดีมากก็คือต่ำกว่าอายุสมมติน้องเขาอายุยี่สิบแต่ระบบเผาผลาญเขาเหมือนเด็กสิบขวบอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาทานอะไรไปก็ไม่อ้วนแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะแนะนำให้ทานอาหาร
แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่วันทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้ทางช่อง สามร้อยห้าสิบห้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ